เพิ่นสิสร้างไอ้แนวมุงไอ้คล้ายๆเถียงนามันก็บ่แม่นเถียงนาเนาะเพิ่นเอิ้นอิหยังเนี่ย
ไอ้ เป็นยังก่อนซุ่ม
ซุ้มติ
ไม้ไผ่
อ๋อสร้างซุ้มไม้ไผ่ ไม้ไผ่ใหญ่อีหลีเนาะนั่นแม่เสาแม่ ได้มาแต่ไสน่ะ
ไม้ไผ่แห้งมาเนี่ย
เออ
ก็มันไม่สด
หายากเด้ไม้ไผ่ต้นใหญ่ๆจังซี้
เอาอย่างไงสิแล้วมันจะหัวไม่แก่ อันไม่ช็อตมันสิอยู่มันสิเหี่ยวสิว่าไม่อ่อนอีกละ นี่ละเก่ง
ซุ้มไม้ไผ่ว่าซั่น บ้านไม้ไม้ซิ่ง <laughs> มาจากไสนี่บ้านประพานบ่
ประธานครับ
ประพาน
บ้านน้องโน่
บ้านน้องโน่
แล้วสร้างมาจากคุณอ่ะคาถาพิชัยคุณอ่ะ
โอ้มาแต่
มาไกล
ไกล
สร้างฝีมือดี
เออ <laughs> จากกันทรวิชัย
สร้างมาไกล
เฮ็ดซุ้มไว้มาเล่นไอ้มานอนเล่นเบิ่งทงเบิ่งทาเนาะเจ้าของนาเพิ่นก็เลย
ขายลาบกล้วย
เจ้ เฮ็ดไว้ขายของ
จุแมน ด้านหน้าก็ขาย
ให้คนเช่าของเพิ่นขายเองเนี่ย
ขายเองนะครับ
อืม เพิ่นเกษียณแล้วติ
อะ
เพิ่นเกษียณแล้วบ่
เสียแล้วว่า
อ๋อเหรอ
อันนี้ญาติกัน
เป็นพี่น้องกัน แต่พ่อเพิ่นมาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหละเนาะ
เอาใช่อยู่เนาะอยากได้คลิปกันไหม
พี่น้องซุ้มไม้ไผ่ เพิ่นสิมาขายลาบก้อย
แล้วก็เอาไฟลงอีก ไม่ไฟลงอีกเลี้ยงไปอีกหาหกอัน
เต้
เออเอาคนอีก
โอ้ยมาหน้าก็สิได้ไม่กินลาบก้อยอยู่นี่ <laughs> ลาบก้อยซอยจุคักเป็นหยังเนาะบ้านเฮา
ลาบก้อยซอยจุ เออ
เฮ็ดซุ้มไม้ไผ่ขายลาบก้อยซอยจุพุ่นนะ <laughs> ฟังพุ่นก็เป็นก๋วยเตี๋ยว หน้าฟังพุ่นก็เป็นก๋วยเตี๋ยวพี่น้องคนขายก๋วยเตี๋ยว มีทุกอย่าง
ตัดสินใจตัดสินใจเครื่องรอไอ้ เรามันสิบ่ได้สิแก้บ่ได้เด้คันเขามุ่งไปแล้ว
สร้างมือเดียวแล้วเด้นี่เนาะ มื้อนี้แล้ว
แม่นน่ะ
แนวมุงพี่น้อง ไม้ไผ่แก่ดีเนาะ
ครับ ตรงนี้เป็นเสียงเนี่ย
เหี้ย
เสียงเนี่ยนะที่เออเขามาจอดที่นี่ก็
เสียงเนี่ย อ่า
มันซุปนางเขา
ซุ่มนั่งกินข้าว
ครับผมครับครับไปย้ายครับ
มื้ออึด อ่าอ่าเอาไว้เอาไว้ท่าชมท่าเบิ่ง
อ่าผมไปไม่ได้เอาวัด
เออ <laughs> คึกคักปานหยังแล้วเนี่ย
คึกคักคึกคักเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาแล้ว
เจ้ พี่น้องเพิ่นสิเฮ็ดซุ้มขายซอยจุลาบก้อยซอยจุแบบบ้านๆเฮาเนี่ยจ้ะ อาหารบ้านเฮาเนี่ยเนาะ
แม่นครับ
บรรยากาศดีโพดแล้ว
เย็น
มันบ่ทันได้เที่ยงดอกพ่อมันบ่ทันได้ได้ฉากมันอยู่ มันบ่ทันได้อยู่ทันได้ได้ฉากดอกใจ
เบิ่งพี่น้องแตงโมบ่นี่หน่วยใหญ่เติบแล้ว นี่นี่นี่
ก็เรียกเขามาหลายคนนะ
นี่ ต้นน้อยๆแต่ว่าเป็นลูกใหญ่แล้วเบิ่งดู เพิ่นน่ะดินไหลลงให้หน้าป่า เพิ่นต้องกั้นเนี่ยจ้ะบ่กั้นนะเมิดดินน่ะ ไปถมที่ให้พร้อมถมที่ให้ป้า <laughs> แตงเริ่มเป็นหน่วยหลายหลายพี่น้องแตงดกอยู่
แล้วแล้วแล้วไปแล้ว ละ ครับ